หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ชายป่าลึก ผู้คนที่นี่ต่างเชื่อในเรื่องลี้ลับ วิญญาณ และของโบราณที่ไม่ควรลบหลู่ แต่เหนือทุกความเชื่อ ไม่มีสิ่งใดน่ากลัวเท่า ต้นตะเคียนโหด ต้นไม้ยักษ์เก่าแก่ที่ยืนต้นตายอยู่กลางป่ามานานหลายร้อยปี ชาวบ้านเล่าว่า ต้นตะเคียนต้นนี้มีวิญญาณหญิงสาวสิงสถิตอยู่ ผู้ใดกล้าเข้าไปใกล้ยามค่ำคืน จะได้ยินเสียงหญิงร้องไห้แผ่วเบา บางครั้งก็เหมือนเสียงกระซิบเรียกชื่อคนที่เดินผ่าน อย่าเข้าไปใกล้มันเด็ดขาด โดยเฉพาะตอนพระอาทิตย์ตก คำเตือนนี้ยังคงก้องอยู่ในหูของนนท์ หนุ่มวัย 24 ปี ที่เพิ่งย้ายกลับมาบ้านเกิดหลังเรียนจบ เขาไม่เชื่อเรื่องผี งมงาย หรือคำเล่าลือโบราณเหล่านี้เลยแม้แต่น้อย คืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินกลับบ้านผ่านทางลัดชายป่า เสียงลมพัดอื้ออึง ก็แปรเปลี่ยนเป็นเสียงบางอย่างที่ชัดขึ้นเรื่อยๆ ช่วยด้วย หัวใจเขากระตุกวูบ เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิง เบา แหบ และเศร้าอย่างประหลาด นนท์หยุดเดิน สายตาเขามองไปยังความมืดของป่า ก่อนจะเห็นเงาสูงใหญ่ของต้นไม้บางต้น และหนึ่งในนั้นคือเงาอันบิดเบียวของต้นตะเคียนเก่า เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง มาหาหน่อยสิ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่จิตใจที่เต็มไปด้วยความสงสัย กลับผลักเขาก้าวเข้าไปใกล้ทีละก้าว เมื่อแสงจันทร์สาดลงมา เขาเห็นผิวลำต้นที่แตกร้าว เหมือนถูกกรีดเป็นเส้นยาว สีแดงคล้ำเหมือนคราบเลือดแห้ง และใต้ต้นนั้นมีผ้าสีขาวเก่าขาดผูกไว้เต็มไปหมด ทันใดนั้น อากาศรอบตัวก็เย็นเยือก กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นเหม็นสาบบางอย่างลอยมาแตะปลายจมูก แล้วเขาก็เห็น เงาผู้หญิงยืนพิงอยู่กับลำต้น ผมยาวดำปกหน้า ชุดไทยโบราณสีหม่นเปื้อนดิน นิ้วมือซีดขาว ยาวผิดธรรมชาติ เธอค่อยๆ เงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าขาวซีด ดวงตากลวงโบ๋ ไร้ลูกตา และรอยยิ้มกว้างผิดรูป ในที่สุด ก็มีคนมาเล่นกับข้าแล้ว ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบ รอบตัว ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินวนรอบเขา นนท์ก้าวถอยหลัง แต่เท้ากลับขยับไม่ได้ เหมือนมีบางอย่างรั้งเขาไว้จากพื้นดิน มือเย็นเฉียบค่อยๆ เอื้อมมาจับข้อมือเขา แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลงในความมืด
เสียงลมหายใจหอบหนักดังอยู่ข้างหู นนท์สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมหยาดเหงื่อที่ไหลท่วมทั้งตัว รอบกายมืดสนิท เขากำลังนั่งอยู่ใต้ต้นตะเคียน ดินเย็นชื้นซึมผ่านกางเกง กลิ่นเหม็นอับของไม้ผุ และกลิ่นสาบบางอย่างลอยคลุ้งไปทั่ว เขาพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายกลับหนักอึ้ง ราวกับถูกกดทับด้วยแรงที่มองไม่เห็น นี่มันฝันไปหรือเปล่า เสียงกระซิบเบาดังขึ้นจากด้านหลัง ใกล้จนลมหายใจอุ่นเฉียดต้นคอ เจ้ามิได้ฝัน เขากลืนน้ำลายเหนียวหนืด ช้าๆ หันกลับไป ถ้ายืนอยู่ตรงนั้น หญิงสาวชุดไทยโบราณ ผิวซีดราวศพแช่น้ำ ผมยาวเปียกชื้น ชอนไชไปตามพื้นดินเหมือนเงามืดมีชีวิต ดวงตาที่กลวงโบของเธอหันมาจ้องตรงมาที่เขา แม้ไร้ลูกตา แต่เขากลับรู้สึกชัดเจนว่า เธอมองเห็นเขา เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือก เช่นเดียวกับคนก่อนหน้า เลือกอะไรวะ ผมไม่ได้อยากมา นนท์ตะโกนด้วยเสียงสั่น หญิงสาวยิ้มกว้างขึ้น ริมฝีปากฉีกจนเห็นรอยเนื้อสีคล้ำ วิญญาณของเจ้าจะหล่อเลี้ยงข้า และเลือดของเจ้าจะปลุกตะเคียนให้มีชีวิตอีกครั้ง เสียงลมพัดแรง เสียงครางแผ่วดังมาจากทั่วป่า ราวกับมีคนร้องไห้หลายสิบชีวิต ทันใดนั้น พื้นดินใต้ต้นตะเคียนเริ่มสั่นเบาๆ กึก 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 รอยแยกค่อยๆ ปริออก เผยให้เห็นไม้สีดำคล้ำ และคราบแดงสดคล้ายเลือดที่ยังไม่แห้ง จากรอยแยกนั้น แขนซีดขาวหลายคู่ค่อยๆ โผล่ขึ้น นิ้วงอโก่ง เล็บยาวดำสนิท ช่วยด้วย เจ็บเหลือเกิน อย่าทิ้งข้า เสียงกระซิบของคนตายดังระงมรอบตัวเขา นนท์ดิ้นสุดแรง แต่แขนเหล่านั้นก็ตรึงเขาไว้แน่น หญิงสาวค่อยๆ เดินเข้ามาใกล้ ปลายนิ้วของเธอแตะลงบนหน้าอกเขา เย็นจนหัวใจแทบหยุดเต้น เจ้าจะไม่ตายทันที เจ้าจะค่อยๆ เห็นความตายของตนเอง เธอเอนใบหน้าเข้ามาใกล้ ริมฝีปากซีดกระซิบริมใบหู และเมื่อถึงคืนพระจันทร์ดับ เจ้าจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้ง เพื่อถูกสังเวย ทันใดนั้น ทุกอย่างหมุนคว้าง เสียงกรีดร้องของวิญญาณดังลั่นป่า ก่อนที่ร่างเขาจะถูกเหวี่ยงออกไปอย่างแรง นนท์สะดุ้งตื่นอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาอยู่บนเตียงไม้ในบ้านตัวเอง รอยโคลนเปื้อนทั่วตัว ข้อมือปรากฏรอยช้ำสีม่วงดำเหมือนรอยนิ้วมือคน และที่น่ากลัวที่สุด ใต้ผิวหนังบริเวณหน้าอก มีรอยเส้นดำคล้ายรากไม้คลืบคลานช้าๆ ราวกับบางสิ่งกำลังเติบโตอยู่ภายในเขา นอกหน้าต่าง เสียงผู้หญิงหัวเราะแผ่วเบาลอยมากับสายลม อีกไม่นาน เจ้าจะกลับมาเอง
3 วันผ่านไป แต่รอยเส้นดำที่อกของนนท์ยังคงขยายตัว ราวกับรากไม้กำลังชอนไชอยู่ใต้ผิวหนัง บางคืน เขาสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะฝันเห็นตนเองยืนอยู่ใต้ต้นตะเคียน ถูกเงาดำจำนวนมากรุมล้อม และทุกครั้งจะมีเสียงผู้หญิงกระซิบซ้ำๆ กลับมา ถึงเวลาแล้ว คืนพระจันทร์ดับมาถึง ท้องฟ้ามืดสนิท ราวผืนผ้าดำที่ไร้ดาว นนท์พยายามข่มใจ นั่งอยู่ในบ้านไม่ออกไปไหน เขาขังประตูหน้าต่าง ใส่พระห้อยคอ จุดธูปเต็มห้อง แต่เมื่อเวลาเที่ยงคืน ก๊อก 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 เสียงเคาะดังขึ้นที่หน้าต่างไม้ ฝีมือเบา แต่ชัดเจนผิดธรรมชาติ เขาไม่ขยับ ลมหายใจเริ่มสั่น เสียงเคาะเปลี่ยนเป็นเสียงขูด เล็บยาวขูดกับไม้อียัดอาด จากนั้นเสียงกระซิบก็ดังแนบผนัง เจ้า สัญญาแล้ว นนท์เงยหน้าขึ้นช้าๆ และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ใบหน้าซีดขาวของหญิงตะเคียนแนบอยู่ที่กระจก ดวงตากลวงจ้องเขาอย่างกระหาย เลือดสีคล้ำไหลจากมุมปากหยดลงมาเป็นสาย ประตูบ้านเปิดเอง ลมเย็นพัดวูบเข้ามา ไฟดับพรึบ ก่อนที่เขาจะรู้ตัว ขากลับก้าวออกจากบ้านเองทีละก้าว เหมือนมีบางสิ่งควบคุมร่างเขา
รุ่งเช้า นนท์ตื่นขึ้นพร้อมความเจ็บแปลบในอก รอยเส้นดำใต้ผิวหนังยังคงขยายตัว ราวกับหัวใจของเขากำลังถูกแทนที่ด้วยรากไม้ ชายชราที่ช่วยเขาคืนก่อน ชื่อหลวงตาอิน พาเขาไปยังวัดเก่าร้างริมหมู่บ้าน และเริ่มเล่าเรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูดมานานหลายสิบปี ต้นตะเคียนต้นนั้น เคยเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อแก้วจันทร์ เธอเป็นลูกสาวของหมอยาในหมู่บ้าน งดงาม ใจดี และมีชายคนรักชื่อคำสิง แต่ความรักของทั้งคู่ถูกขัดขวาง เพราะชาวบ้านต้องการให้แก้วจันทร์แต่งงานกับเศรษฐีผู้มีอิทธิพล วันแต่งงานเธอหนีออกจากเรือนไปหาคำสิงกลางป่า แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า เศรษฐีนั้นจ้างคนตามไป แก้วจันทร์ถูกจับมัดกับต้นตะเคียน ถูกทรมาน ถูกทิ้งไว้กลางป่าให้ตายอย่างโดดเดี่ยว เสียงร้องไห้และคำสาปของเธอฝังลึกลงไปในต้นไม้และแผ่นดิน ก่อนลมหายใจสุดท้าย เธอกล่าวเพียงว่า ข้าจะรอ และใครก็ตามที่มีสายเลือดของพวกมัน จะต้องชดใช้ให้ข้า หลวงตาจ้องหน้านนท์นิ่ง คำสิงคือบรรพบุรุษของเจ้า หัวใจนนท์ร่วงวูบ ความจริงน่าสะพรึงกลัวกว่าผีใดๆ เขาคือสายเลือดของชายที่ทอดทิ้งหญิงสาวในวันสิ้นใจ คืนนั้น แม้หลวงตาจะเตือนแล้วเตือนอีก แต่นนท์รู้ดีว่าเขาต้องไป เขาเดินเข้าสู่ป่ามืดอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความรู้สึกผิดที่หนักอึ้ง เมื่อมาถึงต้นตะเคียน ลำต้นสั่นไหวราวมีชีวิต ลมหนาวพัดวนรอบตัวเขา แล้วเธอก็ปรากฏขึ้น แก้วจันทร์ในร่างวิญญาณ งดงามแต่ปกคลุมด้วยความเศร้าและความแค้น เจ้ากลับมาแล้ว เสียงเธอไม่ดุดันอีก แต่เจ็บปวดจนน่าขนลุก นนท์คุกเข่าลง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ผมขอโทษแทนทุกคน แทนเขา แทนความผิดที่ทำกับคุณ เธอมองเขานิ่ง ดวงตาที่เคยว่างเปล่า เริ่มมีน้ำใสคลอเบ้า ความแค้นของข้ากินเวลานานเกินไปแล้ว ข้าลืมไปว่าเคยเป็นมนุษย์ รอยเส้นดำบนอกนนท์ลุกไหม้ ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั้งร่าง แต่เขากลับไม่หนี ถ้าชีวิตผมช่วยให้คุณเป็นอิสระได้ ผมยอม ลมพัดแรง กลีบดอกไม้โปรยลงจากที่ว่างเปล่า ราวกับวิญญาณนับร้อยกำลังเฝ้ามอง หญิงสาวยิ้ม เป็นรอยยิ้มแรกที่ไม่เต็มไปด้วยความอาฆาต เจ้ามิใช่เขา และเจ้ามิได้สมควรรับกรรมนี้ เธอเอื้อมมือแตะหน้าอกเขา แสงสีขาวเรืองขึ้นจากรอยเส้นดำ รากไม้สลายหายไป พร้อมเสียงกรีดร้องแผ่วเบาของความแค้น ต้นตะเคียนเริ่มแตก ก่อนจะพังลงอย่างช้าๆ ราวกับภาระหนักได้ถูกปลดปล่อย ร่างวิญญาณของแก้วจันทร์ค่อยๆโปร่งใส สายตาของเธออ่อนโยนขึ้น ข้ารอใครสักคนมานาน ไม่ใช่เพื่อสังเวย แต่เพื่อให้ข้าได้ถูกให้อภัย แสงสีขาวโอบล้อมเธอ ก่อนที่ร่างนั้นจะเลือนหายไปพร้อมเสียงกระซิบสุดท้าย ขอบใจ ลูกหลานของเขา รุ่งเช้า ต้นตะเคียนหายไป เหลือเพียงพื้นดินโล่งและดอกไม้ขาวบานสะพรั่ง นนท์ยืนอยู่ที่เดิม หัวใจยังเต้นอยู่ แต่ความรู้สึกบางอย่างได้เปลี่ยนไปตลอดกาล หลวงตาเดินเข้ามาช้าๆ วิญญาณได้ไปสู่ที่ชอบแล้ว ด้วยการให้อภัย ไม่ใช่ความกลัว หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องไห้จากป่าอีก ไม่มีเงาผู้หญิงปรากฏ แต่บางคืนยามลมสงบ ผู้คนยังคงได้กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ลอยมา และเชื่อกันว่า นั่นคือกลิ่นของหญิงสาว ผู้เคยถูกเรียกว่า ผีตะเคียนโหด แต่แท้จริงแล้วเธอเป็นเพียงดวงวิญญาณหญิง ผู้รอความรักและความยุติธรรมเท่านั้น